เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาโลกุตตรธรรม จนบรรลุอรหันต์ คนก็จะเวียนวน ไม่ได้รู้แม้แต่เป็นโสดาบัน จะเวียนวนเป็นเทวนิยมนั่นแหละดีชั่วชั่วดีดีชั่วชั่วดี ไล่ แย่งแย่งสุข เกลียดทุกข์ นะเขาจะวนอยู่ที่สุขทุกข์โดยเขาไม่รู้สุขรู้ทุกข์ด้วย นะ วิปลาสอยู่อย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ความดับที่ถาวรที่สุด มาค้นพบความดับที่ถาวรที่สุดให้แก่ จิตวิญญาณตนเองได้ แต่เป็นดับโลกเขาไม่ได้ โลกนี้ก็ให้พระเจ้าเขาเป็นเจ้าของพระเจ้าเขาว่าเขาเป็นผู้สร้าง ก็ให้พระเจ้าเขาเป็นเจ้าของ แต่สำหรับคนแต่ละคนนั้นนะ ไม่ต้องไป พระเจ้า อยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้ละ จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่แต่มันมีโลก มันมีธรรมชาติทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ ตั้งแต่เป็นอวกาศมีอะไรอะไรทั้งหมดมานั่นแหละทั้งหมดเลย มีอวกาศมี บิ๊กแบงมีเนบูล่ามีกาแล็กซี่อะไรขึ้นมาจนกระทั่งมาเป็นโลก จนกระทั่งมาเป็นจักรวาลน้อยจักรวาลใหญ่ แล้วก็มีชีวะ เกิดพีชนิยามเกิดจิตนิยามขึ้น ในโลกลูกหนึ่งที่พระเจ้าท่านตรัสรู้มา ตามลำดับแล้วอ๋อ ในธรรมชาติเนี่ย มันพัฒนามาของมันเอง ตั้งแต่อุตุนิยามมาเป็นพีชนิยามแล้วก็มาเป็นจิตนิยาม จิตนิยามคือสัตว์จนกระทั่งถึงเป็นคนจนกระทั่งเป็นคนที่ ฉลาด จนฉลาดจนประเสริฐ เป็นอาริยบุคคล เป็นพระพุทธเจ้า ตรัสรู้อ๋อ เรา มามีตัวตน เป็นจิตนิยามมีตัวตน จนกระทั่งท่านตรัสรู้ว่าอ๋อตัวตนนี่มันก็ ถ้าไม่รู้มันก็อยู่เป็นตัวตนนิรันดรเหมือนเทวนิยม ทางเทวนิยมเขา ถ้าไม่ไม่มีปัญญา ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้ขั้นโลกุตระสุดยอดเลย ก็จะเป็น จิตนิยามอยู่นิรันดร อยู่กับ โลกียะหมุนเวียนเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด แต่เทวนิยมมากลัทธิ เยอะมาก ที่เขาไม่รู้การเวียนตายเวียนเกิด เขาไม่รู้ เขารู้แต่ว่ามาเกิดเป็นคนแล้วตายเสร็จก็ต้องไปอยู่กับพระเจ้า ชาติเดียว เกิดมาเป็นคนชาติเดียวตายปุ๊บก็ต้องไปอยู่กับพระเจ้า แล้วยังไงต่อมาเกิดอีกไหมพระเจ้าให้มาเกิดอีกไหม ไม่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 อธิบายบางเทวนิยมมีเทวนิยมหลายนิกาย อธิบายว่า มาเกิดอีกให้มาเกิดอีก พระเจ้าให้มาเกิดอีก มาเกิดใหม่ จนกระทั่งถึงขั้นพัฒนาขึ้นมารู้วิบากกรรมวิบาก แต่เขาก็รู้อย่างเทวนิยมมีกรรมวิบากอย่างเทวนิยมซึ่งกรรมวิบากเป็นอจินไตย เป็นเรื่องที่ รู้ไม่ได้ง่ายๆผู้ที่รู้กรรมวิบากได้จริงก็คือพระพุทธเจ้า และก็สามารถทำกรรม ทำวิบาก ให้เหลือแต่ กรรมวิบากที่ ดี ไม่ทำกรรมให้เป็นวิบากที่ชั่วเลย แน่ มั่นคงแน่นอนทำแต่ดี ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปเลยสัพพปาปัสสะอักรนังไม่ทำชั่วเลย ทำแต่ดีเพราะงั้นกรรมใดที่ทำ เหลือแต่ดีเท่านั้นทุกกรรม เป็นกุศล สำเร็จ เป็นคนที่ทำแต่ดีไม่ทำบาปเลยนี่เป็นโลกียะ แล้วก็ทำจิตให้ บริสุทธิ์ขาวผ่องปราศจากเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดอีกได้สจิตตปริโยทปนัง ตัวที่สามนี่เป็นโลกุตระ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเป็นโลกียะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ทั้งโลกียะทั้งโลกุตระเพราะฉะนั้นที่เป็นโลกียะ ท่านก็ทำดีไม่มีชั่วเลย ถ้าชีวิตมนุษย์ ยังจะอยู่ไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร บรรลุอรหันต์ได้เป็นต้น ผู้นี้ทำแต่ดีไม่มีทำชั่วอีก ตลอดไปคุณจะอยู่ยาวนานเท่าไหร่ก็ได้ นะแต่เถรวาทอย่างชาวไทยเถรวาทเนี่ย ไม่รู้เรื่องนะที่อาตมาอธิบายเนี่ย เป็นอรหันต์ก็ตายศูนย์ไปถ่ายเดียวเลย อุเฉทิฏฐิไปถึงขนาดนั้น เป็นโพธิสัตว์โพธิสัตว์จะเกิดอีกอรหันต์เกิดอีกไม่ได้ นี่ถือว่าพูดอธิบายนอกศาสนาพุทธไปนู่นเลย อาตมาก็ ถูกจัดอยู่ในพวกที่นอกรีต อธิบายธรรมะนอกธรรมะพระพุทธเจ้า เขาเท่านั้นอธิบายธรรมะถูกต้องอ้าวอาตมาก็ไม่แย้งไม่เถียงแล้ว เขาจะยึดว่าถูกของเขาก็เขาก็ยึดแล้วของเขาอะอาตมาไปทำอะไรได้ อาตมาก็ทำสิ่งที่อาตมาเห็นว่าเออเขายึดของเขาก็เป็นภูมิรู้ของเขา เราก็เป็นที่เรา เข้าใจเราก็ ยึดถืออย่างนี้ มันก็นานาสังวาสกันเท่านั้นเอง แต่เขาจัดเราเป็นนิกาย ไล่เราเป็นนิกาย อาตมาไม่ไม่บังอาจที่จะไปทำนิกายเพราะว่าเอออาตมาไม่กล้าทำอนันตริยกรรมนั้น ส่วนใครเขาจะทำนิกายก็เรื่องของเขาอีกอ่ะ ก็เป็นจริงตามที่เขาทำ ส่วนอาตมาไม่ไม่เอาอาตมาทำแค่นานาสังวาส ยึดถือกันว่าเอาผู้ที่ยังเป็น สมณะเป็นนักบวชเป็นอะไรอยู่ก็เป็น นานาสังวาสกันนะ แค่ไม่สมานสังวาส ไม่ เป็นสังวาสเดียวกัน นะทำสังฆกรรมร่วมกันได้อะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง ก็สังฆกรรมมันคนละสังฆกรรม ศีลไม่เสมอสมานกันปฏิบัติกันคนละอย่างอะไรก็มันก็ว่าไปตามนานาสังวาสไม่มีปัญหาอะไร นะ เพราะงั้นการรู้ การ เข้าถึง ปฏิบัติบรรลุ ในธรรม จึงไม่เสมอสมานกัน ก็ปรากฏจริงอย่างชาวอโศกในปฏิบัติ เข้าใจอย่างนี้ ปฏิบัติตามที่เราเข้าใจ ได้ผลมาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ แตกต่างกัน กับทางเถรสมาคม เขาก็อาศัยที่เขาได้ เถรสมาคมเขาก็อาศัยเป็นสุข เขาไม่รู้จักโลกุตระสุขทุกข์สุขทุกข์เป็นโลกุตระ เป็นอริยสัจ เขาไม่รู้จัก เถรสมาคมไม่รู้จักสุขทุกข์ ไม่รู้จักอริยสัจสี่ หลงทุกข์เป็นสุข ยังวิปลาสกันอยู่ หลงโลกิยะ เป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็น ไม่มีโลกุตระ เพราะฉะนั้นจึงอาศัยแต่แค่ อยู่กับโลกิยะอยู่กับลาภยศสรรเสริญโลกิยสุขของเขาอยู่อย่างนั้น เขาไม่หมดสุขหมดทุกข์ ไม่รู้จักสุขจากทุกข์ ไม่มีอนัตตา ไม่มีสุญญตา ไม่มีนิพพาน นะเถรสมาคมหรือชาวโดด มันจะเป็นพระปฏิบัติก็ตามพระปฏิบัตินั่งหลับตาไป เสร็จแล้วก็หลงว่าตัวเองหมดภพหมดชาติเป็นอรหันต์ก็เป็นอรหันต์เก เพราะมันยังไม่สมาธิไม่เป็นโลกุตระ หรือจะเรียนทางปริยัติไป จนกระทั่งกลายเป็นมหายานก็หลงว่าตัวเองเป็นอรหันต์มีเหมือนกัน นะว่างจิตว่างจิต ไม่มีแล้วกิเลสอะไรออกไป ซึ่งไม่ได้บรรลุเพราะ จิตเป็นจริงจิตเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมจริง ผู้ที่จะรู้ถึงธรรมจริงบรรลุธรรมจริง ผู้ที่บรรลุแล้วเป็นอรหันต์ได้จริงแต่ไม่มีปฏิสัมภิทาญาณ ก็เอามาอธิบายเอามาสาธยายสู่ผู้คนฟัง ไม่ค่อยได้ ได้ก็อย่างสังเขปอย่างสั้นๆอย่าง บางทีนี่สายอย่าง พระอัสสชิเงี้ย พอพระสารีบุตรตั้งแต่ยังไม่ได้บวช ยังอยู่ในพวกอื่นอยู่พอไปพบ พระอัสสชิเข้า ถามว่าศาสดาท่านสอนยังไง พระอัสสชิก็บอกว่าโอ้เราก็ไม่เก่งเนาะ สาธยายให้ฟังคงไม่ได้ยาวหรอก ก็คงได้แต่แค่บอกสั้นๆท่านสอนว่าทุกสิ่งใด
เกิดแต่เหตุ
เกิดมาแต่เหตุ ดับเหตุจะได้สิ่งนั้นก็ดับ พระสารีบุตรตอนนั้นยังไม่ได้บวช ยังไม่พบพระพุทธเจ้า พบแต่พระอัสสชิเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้ว เกิดรู้ทันทีเลยไอ้ยานี่คือ โอ้โห ประโยคทองประโยคทอง ประโยคทองรีบไปบอก โกริตะมานพ
อุปติสสะ
ก็ บอกว่าไป ไปพบพระพุทธเจ้ากัน ไปชวนอาจารย์ นะชวนอาจารย์
สัญชัย
สนชัยเวรตบุตร บอกอาจารย์ พบพระพุทธเจ้าแล้ว คือเขารู้นะในหมู่ต่างๆนี่เขาก็รู้กัน
เจ้าสำนัก
นักบวชทั่วไปก็รู้ว่า มีศาสนาพุทธมีพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติ มีการทำนายแล้ว โกณฑัญญะทำนายพราหมณ์เจ็ดแปดรูปในทำนาย นะ ทำนาย พอเจ้าชายสิทธัตถะเกิดมาเขาก็ทำนายว่าจะ เป็นพระพุทธเจ้า นะพราหมณ์เจ็ดแปดคนทำนายจะเป็นพระพุทธเจ้า พอได้ข่าวพระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ท่านยืนยันว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าและชวนกันไปพบ นะสนชัยเวรัตบุตรไม่สน ไม่ไป เราจะอยู่คนหมู่มากโดยเอาเหตุผลว่าในโลกนี้มีคนฉลาดมากหรือโง่มาก สนใจไปลองถามอุปติสสะก็บอกว่า ก็คนฉลาดที่มีน้อยคนโง่ก็มีมาก เออเธอไปอยู่กับคนน้อยเถอะ เราจะช่วยคนมากนะเราสงสารคนมากอุปติสสะหรือก็ชวน โกริตะ ไปหาไปพบพระพุทธเจ้า พอไปถึงพระพุทธเจ้าก็บอกโอ้เห็นเดินมาแต่ไกล สาวกคู่ของเรามาแล้ว แล้วก็ไปบวชกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนั้นทำหน้าที่มาตลอดศาสนา นี่ก็เป็นประวัติก็รู้ๆกันอยู่ทั่ว นะ สรุปที่อาตมาพยายามอธิบายถึงตำนานหรือประวัติ ของศาสนาพุทธมา นิดหน่อยเนี่ย เพื่อยืนยันให้รู้ว่ามนุษยชาติเนี่ย เกิดมาตั้งแต่ เป็นธรรมชาติต่ำๆจนกลายเป็นศาสนาฮินดูนี่เขาไล่ตั้งแต่ เป็นสัตว์แล้วก็จนกระทั่งไปเป็นมนุษย์แคระไปเป็นมนุษย์ ป่าคนป่าแล้วก็เป็นมนุษย์ที่จะมีความรู้ฉลาดขึ้นไป ไล่ ลำดับไปตั้ง แปดเก้าสิบขั้น ขั้นที่เก้าคือพุทธะ ฮินดูก็ยังยอมรับนะขั้นที่เก้าพุทธะ เป็นพระพุทธเจ้าขั้นที่เก้าเป็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นต้น คือความรู้ที่รู้กันเนี่ยรู้กันทั่วไปแม้แต่เทวนิยม ส่วนสายเทวนิยมด้านตะวันตกนั้นน่ะ ไม่ได้รู้มากเท่าฮินดูด้วย ไม่ได้รู้เรื่องจิตวิญญาณละเอียดละออเท่าฮินดูด้วย รู้แค่ตายรอบเดียวไปอยู่กับพระเจ้าแล้วมืดอยู่กับพระเจ้า แต่ฮินดูก็เกิดตั้งหลายชาติมีกรรมมีวิบากอะไรต่ออะไรด้วย เป็นแต่เพียงว่าเขาไม่สัมมาทิฏฐิ จึงไม่มีที่จบเป็นเทวนิยมอยู่ตลอดกาลฮินดู เสร็จแล้วก็อยู่กันอย่างมีชีวิตทำความดีแล้วก็มันก็ต้องเสื่อมเป็นธรรมดาแล้วก็วนไปเทวนิยมก็วนนานนานจนตัวเองลืม ลืม ขันเก่าสัญญาเก่าของขันเก่า ลืม แล้วก็จำได้แต่แค่ กรอบรอบที่ตัวเองจำได้ สิ่งพระพุทธเจ้าท่านแบ่งเป็นหกสิบสองทิฏฐิเนี่ย ท่านแยกไว้เห็นพวกที่จำเอาอดีตเป็นหลัก ถือขันอดีตเป็นหลัก ก็ได้สิบแปด ถือขันเก่าด้วย ฟุ้งซ่านมี ผสมผสมใหม่ด้วยเป็นสี่สิบสี่ทางอนาคต อย่างนี้เป็นต้น นะ สรุปแล้วผู้รู้ยิ่งรู้ยอดรู้จบเลยตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง ดับ จิตนิยามของตนเองไปเลย แยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย คือพระพุทธเจ้า จะอยู่ก็อยู่อย่างมีหลักประกันว่าไม่ทำชั่วทำแต่ดี และถ้าจะตายก็ตายอย่างที่ตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดยังไม่ยอมดับง่ายๆหรือตายแล้วสูญไปเลย แยกเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยได้ จึงครบถ้วนบริบูรณ์หมดเลย พอรู้ทั้งอุตุนิยามรู้ทั้งพีชนิยามรู้ทั้งกิจนิยามและรู้ทั้งกรรมนิยามธรรมนิยาม จบสุดเลยบริบูรณ์สุด ที่อาตมาสาธยายมาไม่รู้กี่รอบกี่รอบกี่รอบแล้ว และอาตมาก็ยังเป็นโพธิสัตว์ พอตั้งปณิธานไว้แล้วจะต้องเป็นพระพุทธเจ้า องค์ใดองค์หนึ่งขึ้นทำเนียบให้ได้ ทำเนียบในสิ่งที่มนุษย์ สูงสุดยอดสุดได้ เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย องค์ใดองค์หนึ่งในทำเนียบนั้น องค์ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วไม่รู้องค์ที่กี่ล้าน ไม่มีใครจดบันทะเบียนเอาไว้ทำสถิติไว้ว่าพระพุทธเจ้ามีกี่ล้านล้านล้านองค์แล้ว
ทางมหายาน
อาตมาเกิดมามีจิตนิยาม อาตมาก็จะต้องทำจิตนิยามของอาตมาให้สุด สุดแล้วถึงจะปรินิพพานเป็นพระพุทธเจ้าไม่อยู่สมัยสอง เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่เอาสมัยสองอยู่สมัยเดียว แล้วพระเจ้าองค์ทุกองค์เราก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่สมัยสองหรอก เพราะว่าอยู่มาไม่รู้กี่สมัยแล้วเป็นโพธิสัตว์มาจนกระทั่งเป็นมหาโพธิสัตว์ก็ไม่มีใครเทียบเท่าอยู่แล้ว เกิดไปอีกก็เป็นมหาโพธิสัตว์ที่สูง
สุดยอด
นะนิยตาโพธิสัตว์ยังไล่ไม่ทันง่ายๆหรอกมหาโพธิสัตว์ท่านสูงต้องไล่ไปกว่าจะขึ้นถึงมหาโพธิสัตว์กว่าจะ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็โอ้โห ซึ่งอาตมาก็อธิบายสาธยายตามภูมิที่อาตมา เป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดนี่พอรู้ตำราพอรู้บทเรียนเนี่ยแต่อาตมายังไม่ถึง มหาโพธิสัตว์หรือว่าพระพุทธเจ้าหรือปัจเจกสัมมาสัมพุทธะยังไม่ถึงเท่านั้นเอง ก็ สาธยายสู่ฟัง ตามความรู้ที่ ตัวเราเองยังไม่ถึงแต่มี ตำราแล้วมีแผนที่แล้ว เอามาพูดฝึกฟัง นะ ไปนำหน้าที่ตัวเองก็ยังเป็นไม่ได้แต่ มั่นใจว่าไม่ได้ผิด นะเป็นโพธิสัตว์ระดับแปดระดับ ขึ้นไปปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้ถูกต้องหมดเป็นแต่เพียงอาตมายังปฏิบัติตนยังภูมิธรรม ธรรมะที่มีจริงเป็นจริงของเรายังเดินทางไม่ถึงเท่านั้นเอง นะซึ่งอาตมาพูดไปเนี่ย เท่าที่อาตมาพูดได้ ถ้าคนที่ตั้งใจศึกษาดีๆจริงๆแล้วฟังที่อาตมาพูดแล้วเนี่ย จะรู้ได้ว่า อาตมาเนี่ย เอาสิ่งที่เขายังไม่ได้รู้เนี่ย มาพูดขึ้นมาให้รู้ ส่วนคนที่มีอัตตามานะ ปฏิเสธอาตมาเพราะเขามิจฉาทิฏฐิเขาเข้าใจไม่ได้ หรือเขาอวิชชา ยังไม่สามารถที่จะรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าแท้ยังไม่รู้พุทธธรรมยังไม่รู้โลกุตตรธรรม เขาก็ ไม่มีทางจะรู้อาตมา ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ช่วยผู้ที่ พอมีดวงตาพอจะฟังรู้เรื่องรู้ได้ ก็มาเพราะอาตมาเองไปบังคับหรือว่าไป ยัดเยียดอะไรอะไรไม่ได้หรอก ก็ บรรยายสิ่งที่เป็นสัจธรรมไปเท่านั้น ผู้ที่แสวงหา และก็มีสมาธิพอ ไม่เอาวิชาหนักหนาสาหัสไม่มีอัตตามานะหนักหน้าอะไรมากมายนัก ตั้งใจฟังด้วยดีสุสุสังรปเตปัญญังก็จะได้ปัญญา ปัญญาแปด เพราะอาตมาเป็นสัตบุรุษยุคนี้ไม่มีพระพุทธเจ้า มีสัตบุรุษก็คืออาตมาก็ประกาศไปตรงๆใครฟังแล้วผู้มีปฏิภาณจริงก็จะรู้ได้ว่าอาตมาเป็นสัตบุรุษจริงหรือเปล่า ก็บังคับกันไม่ได้ผู้ไม่เชื่อผู้ไม่เข้าใจไม่เชื่อว่าอาตมาเป็นสัตบุรุษก็เป็นจริงไม่มีปัญหา คนที่เชื่อ โอ้ พบแล้วสัตบุรุษ ก็มา ถึงไม่มาเขาก็เอาอยู่ที่เขาอยู่ในฐานะที่เขา จะอยู่อะแต่เขาเห็นว่าใช่เขายอมรับอยู่เขาก็เอาไป ตามแต่บุคคล บุคคลที่ เห็นจริงแล้วว่าอันนี้โอ้โห เป็นสัตบุรุษจริง แม้ยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามีสัตบุรุษ ที่แท้จริงแล้วก็ สุดยอดแล้ว ที่จะต้องคบหา บัณฑิตที่เป็นสัตบุรุษ แล้วมาคบให้บริบูรณ์ มาคบให้บริบูรณ์ อยู่อย่างนั้นนะไม่มีมาใกล้มาชิดมาฟังแล้วฟังอีกพวกเราฟังธรรมทุกวันทุกวัน ดีรันก็ฟังจน นะ ยังไม่ค่อยพอเลยมา เพราะฉะนั้นจะฟังให้บริบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเล่นๆเยอะๆฟังทีสองทีบริบูรณ์แล้ว แหมเก่งเก่ง <laughs> มันไม่ง่ายงั้นหรอก เพราะในปัญญาแปดเนี่ย ปัญญาข้อที่หนึ่งฟังได้ยินจากพระพุทธเจ้า จากพระโอษฐ์เลย หรือ ยุคที่ไม่มีก็ฟังจากสัตบุรุษ ได้ฟังจากสัตบุรุษแล้ว ต้องฟัง อย่างแท้จริงเลย และจะมีความละอายอย่างแรงครับ คิดไม่ออกหรอก คนที่ซื่อบื้อคิดไม่ออกคนที่ยังมีอัตตามานะ คิดไม่ออกไม่รู้จักโลกุตตรธรรม ไม่รู้จักธรรมมันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ซื่อบื้อหรือผู้ที่โง่ผู้ที่ ไม่รู้ไม่รู้ได้ง่ายๆไม่รู้เรื่องธรรมะที่เป็นโลกุตระได้ง่ายๆเนี่ย ตัวเองก็ยึดถือธรรมะที่ตัวเองเป็นโลกียะที่ วนเวียน คือคือยัง แต่พูดไปก็ยังต่ำๆอยู่นั่นน่ะ ตัวเองก็ต้องถือยึดถือ ธรรมะที่มันยังไม่ใช่โลกุตระมันก็ต้องต่ำๆอยู่ แล้วก็ยังไม่มีภูมิพอที่จะ ฟังแล้วโอ้อย่างนี้น่าฟังไม่อ่ะ ก็จะปฏิเสธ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 ดีไม่ดีจะดูถูกด้วย ดูถูกเพราะดูถูกธรรมะโลกุตระจากสัตบุรุษนั่นแหละ จนกระทั่งถึงวาระใดวาระหนึ่ง เกิดรู้ขึ้นมาได้ว่า มีอัญญธาตุเกิดในจิตเพียงพอ โอ้โห อันนี้เนี่ย ที่เราไม่เคยศรัทธา ว่าเป็นโลกุตระเนี่ยพอมีอัญญธาตุเพียงพอ อันนี้ใช่เหรอ เราได้ดูถูก นะได้ลบหลู่ไปแล้วนะ คนนี้จึงเกิดความละอายอย่างแรงกล้านี่ไงนี่ไง คนที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้เขายังไม่เกิดภูมินี้หรอก เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ เขาได้แต่ดูถูกอะ เพราะเขาจะสำนึกดูดูตัวเองว่า โอ้โหเราเนี่ย ทำไมมันโง่เปิดเผย โง่ประจานตนเองออกไปมากมายอย่างนี้ แสดงตัวด้วยนะ ลบหลู่สัตบุรุษน่ะ แสดงตัวดีไม่ดีต้านดีไม่ดี ข่ม เอานานด้วยนาน จนกว่าจะรู้ตัวเนี่ย รู้เมื่อไหร่แล้วจึงเกิดหิริโอตตัปปะอย่างแรงกล้าจริงๆเห็นไหม แล้วก็จะเคารพอย่างแรงกล้าด้วย เพราะมันเพิ่งจะเจอของจริงอ่ะ มันก็ต้องเคารพอย่างแรงกล้าเห็นไหม ชัดเจนขึ้นมา นับถือบูชาอย่างแรงกล้าเลย เพราะมันเห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ที่ตัวเองหลงอยู่แต่ก่อนเนี่ยโถ่เอ้ยขี่ม้าแท้ๆเห็นเป็นทองคำ พอเจอทองคำแท้โอ้โห โง่โง่โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ จะรู้ตัวแล้วว่าตัวนี้ไอ้โง่จริงๆชัดเจนไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำมันเป็นความจริงที่อาตมาพยายามขยายสภาวะจริงของ จิตวิญญาณนี่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเลย เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาโลกุตตรธรรม จนบรรลุอรหันต์ คนก็จะเวียนวน ไม่ได้รู้แม้แต่เป็นโสดาบัน จะเวียนวนเป็นเทวนิยมนั่นแหละดีชั่วชั่วดีดีชั่วชั่วดี ไล่ แย่งแย่งสุข เกลียดทุกข์ ถือว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของสุข สุขนิยม เที่ยงแท้อยากได้สุขก็ต้องคบพระเจ้าไม่ได้หรอก เขาไม่ได้สุขหรอกเขาก็ได้ทุกข์นั่นแหละ เพราะสุขกับทุกข์เป็นอันเดียวกัน ก็อธิบายมามากมายแล้ว นะเขาจะวนอยู่ที่สุขทุกข์โดยเขาไม่รู้สุขรู้ทุกข์ด้วย นะ วิปลาสอยู่อย่างนั้นน่ะ เห็นทุกข์ก็เป็นสุขเห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นความไม่ใช่อัตตาเป็นอัตตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นวิปลาสอยู่อย่างนั้นนะ